เวลาคุยไม่เคยตามนะคะ แต่ผู้ชายคุยเผื่อเลือกค่ะ คุยหลายคนก็เป็นเรื่องปกติครับ อย่าว่าแต่ผู้ชายเลยครับ เพราะทุกคนคือตัวเลือกซึ่งกันและกันครับ เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตเราไปซื้อของเราก็ต้องเลือกของที่ดีให้กับร่างกายของตัวเองถูกไหมเราไปซื้อของกินเรายังต้องเลือกเลยมีไหมเดินไปเอาอะไรก็ได้พี่เอามาเลย ไม่ดีผมก็ซื้ออย่างนี้หรอไม่เคยเจอถูกไหมฮะเพราะนั้นอ่ะขนาดของกินอ่ะราคาไม่กี่บาทราคาหลักสิบหลักร้อยเรายังต้องเลือกสิ่งที่ดีเลย ถ้าเราได้ไม่ดีแม่ค้าย้อมแมวอ่ะเรายังโพสต์ในกลุ่มผู้บริโภคเลย เรายังโพสต์โซเชียลว่าเขาเลย เรายังโทรไปว่าเขาเลย เรายังแบบไม่ไปกินร้านนี้อีกเลย ถูกต้องไหมครับนับภาษาอะไรการเลือกคู่ชีวิตเลือกคนคุย ถูกไหมฮะอันนั้นคือเรื่องใหญ่นะ มันอยู่ในส่วนของจิตใจ มันอยู่ในความรู้สึก มันอยู่ในการใช้ชีวิต มันคือส่วนหนึ่งอ่ะ มันคือเนื้องอกที่จะเพิ่มขึ้นมาทำไมคุณจะไม่เลือกครับ คุณอย่าไปโทษคนที่เขาเลือกเยอะครับ คนที่เลือกเยอะส่วนมากเป็นคนโสดที่โสดมานาน เขาก็อยากเลือกสิ่งที่มันพอดีกับชีวิตเขา ถามว่าแฟร์คนที่ไม่ได้เลือกไหมแฟร์คนที่ตั้งใจคุยกับเขาคนเดียวไหมไม่แฟร์ครับ แต่คุณก็ไม่ได้ผิดไง แต่คุณไม่เลือกเองไง คุณเลือกที่จะคุยกับเขาคนเดียวเองไง เพราะคุณอินกับเขาไปแล้ว แล้วส่วนเขาผิดไหมที่เขาจะคุยหลายคนแล้วให้คุณเป็นตัวเลือกให้คุณเป็น choice อะก็ไม่ผิดอีกครับ เพราะมันคือสถานะของคนคุย เขาคุยเผื่อเลือกเราเป็น choice ที่ดีที่สุดดีกว่า อย่าไปคาดหวังว่าทำไมคนนั้นถึงทำได้ทำไมเพื่อนเราหรือคนนั้นเขายังคุยคนคนเดียวได้ โดยที่ไม่ต้องไปคุยกับคนอื่น2 3 4นั่นคือปัจเจกครับ นั่นคือแต่ละบุคคล แต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน ใครสามารถคุยเป็น monogamy ในระหว่างการคุยได้เป็นคุยหนึ่งหนึ่งได้เนี่ย นั่นคือกำไรนั่นคือความโชคดี ก็ดีแล้วถูกไหมฮะคุณจะได้ไม่ต้องเหนื่อย แต่ต่อให้คุณไปเจอคนที่เขาคุยเยอะคุยเผื่อเลือกอ่ะ คุณก็ควรที่จะรู้ไว้และเข้าใจไว้ว่านี่คือโลกของความเป็นจริง คุณไม่สามารถบอกให้ใครมาคุยกับคุณคนเดียวได้ แล้วคุณไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขาด้วยในขณะที่เขาคุยหลายคน คุณยังไม่ได้เป็นแฟนกับเขา คุณยังไม่ได้ลงหลักปักฐานกับเขา คุณอยู่ในความไม่ชัดเจน